เฮงเงอเฮงเงอเชอเงอเงอละเชอเงอเงยเฮ เอาเฮเฮ สวัสดีพี่น้องไทยมีข่าวบอกให้กันในวันนี้ เฮ เอาเฮเฮ ก็รัฐสภาไทยจะเป็นเจ้าภาพใหญ่แล้วนะสิเฮ เอาเฮ APPF ครั้งที่สามสิบโปรดอย่ากระพริบตานะพี่เฮ เอาเฮเฮการประชุมรัฐสภาภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกเฮ เอาเฮเฮ
แปซิฟิกหรือเปล่าคะ
ก็แปซิฟิกก็ไม่ลงกรสิครับการประชุมรัฐสภาภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกมันมันไม่ได้ไงมันก็ต้องแปซิฟิกเฮ เอาเฮเฮ
สัปยาสภาสถานเป็นที่จัดงานค่ะพี่
เฮ เอาเฮเฮ
วันที่ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้าเอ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 าตุลานี้
เฮ เอาเฮเฮ หัวข้อรัฐสภากับการพัฒนา เอส ดี จี เฮ เอาเฮเฮ ในยุคหลังโควิดมาช่วยกันคิดยังไงที่นี้เฮ เอาเฮเฮ
จัดแบบ Green Conference
เฮ้ย
จัดแบบ Green Conference เราเน้นรักโลกค่ะพี่
เฮ แล้วคุณน่ะเป็นใครถึงรู้ได้ขนาดนี้เฮ เอาเฮเฮ
เป็นรองเลขาธิการเป็นรองเลขาธิการมากำกับงานละให้ดีๆ
เอา เฮ เอาเฮเฮสวัสดีครับท่านรองเลขามีตาหาแววไม่มีเฮ เอาเฮเฮ
อยากให้คนไทยช่วยส่งแรงใจกันมาที่นี้
เฮ เอาเฮเฮ
ร่วมกันเป็นเจ้าบ้านร่วมกันเป็นเจ้าบ้านต้อนรับขับขานงานนี้
เฮ เอาเฮเฮ
แขกไปใครมา
อะ
แขกไปใครมาดูหน้าดูตาคนไทยใจดี
เฮ เอาเฮเฮ Can you speak English Can you speak English พอจะฟุตฟิตได้ไหมล่ะนี่เฮ เอาเฮเฮ Hello hello everyone Hello hello everyone
Let fun everybody
เออเฮ เอาเฮเฮอินโดมาเลจีนฝรั่งให้สุดปังและปลังปังปีเฮ เอาเฮเฮ ญี่ปุ่นแคนาดา ยันปาปัวนิวกินี
เฮลเอาเฮลเฮลรวมแล้วยี่สิบแปดประเทศรวมแล้วยี่สิบแปดประเทศขอบเขตกว้างขวางนะนี้
โอ้โห เฮ เอาเฮเฮ
เอาเป็นว่าช่วยกันประชาสัมพันธ์งานนี
เฮ
้
เอาเฮเฮ เอา เฮเฮสร้างชื่อเสียงประเทศไทย รายได้จะเข้าดีๆ เฮ เอาเฮเฮถ้าเขามาประทับใจจะได้กลับมาใหม่คราวหน้าเลยพี่เฮ เอาเฮเฮ
The Land of Smile The Land of Smile ยิ้มแย้มแจ่มใส
มาแก้ว อย่างนี้อย่างนี้เฮ เอาเฮเฮ
ขอบคุณคนไทยขอบคุณคนไทยขอบคุณจากใจมาณที่นี้
เฮ เอาเฮเฮวันนี้พวกเราขอลาไว้โอกาสหน้าคงเจอกันทีเฮ
เฮ เอาเฮเฮ
พอท้อมากอกจะดอกจำปีน้องจงเชื่อพี่เถิดเถิด
เอิงเอยเอิงเอยเจ้าช่อมะกอกเจ้าดอกจำปีน้องจงเชื่อพี่
น้องจงเชื่อพี่เถิดเถิด
เอย
เฮงเงเฮงเงชะเงเงละชะเงเง เฮ เอาเฮเฮสวัสดีพี่น้องไทยมีข่าวบอกให้กันในวันนี้ เฮ เอาเฮเฮ ก็รัฐสภาไทยจะเป็นเจ้าภาพใหญ่แล้วนะสิเฮ เอาเฮ เอ พี พี เอฟ